สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับผมวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็ก Yamaha Finn นะครับล้อแม็ก Yamaha Finn มาทำสีน้ำเงินแก้วนะครับมาทำสีน้ำเงินแก้วนะครับ อ่านะครับอันนี้เป็นน้ำเงินแก้วมีเอฟเฟกต์ประกายนะครับมีเอฟเฟกต์ประกายนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายให้ดู อ่าเนี่ยนะครับ มันจะเป็นประกายระยิบระยับเลยนะครับถ้าโดนแสงแดดเนี่ยสวยมากๆนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเปิดไฟฉายนะครับชดเชยแสงให้ นี่นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ประกายนะครับระยิบระยับเดิมทีเนี่ยสีน้ำเงินแก้วมันจะแค่เงาธรรมดานะครับเป็นสีเงาธรรมดาแต่อันนี้เราใส่เอฟเฟกต์ประกายเข้าไป มันก็เลยจะเห็นเป็นระยิบระยับเลย อ่าครับผม อันนี้ก็บริเวณนี้เราปิดกันสีไว้นะครับปิดกันสีไว้ตามแบบฉบับโรงงานนะครับจุบลมเราก็ปิดกันสีไว้ แก้มยางนะครับ ไม่ได้ถอดยางนอกนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางด้วยไม่ได้ใช้ไพ่เสียบด้วยนะครับไม่ได้ใช้ไพ่เสียบ เราใช้สกอตเทปปิดแก้มยางกันสีเอานะครับรับประกันนะครับเนี่ยนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนนะครับอันนี้ล้อหลังนะครับ Yamaha Finn ล้อหลัง Yamaha Finn บริเวณนี้ก็เป็นดุมล้อหลังนะครับบริเวณด้านในนี้ก็จะมีละอองสีบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่หนาแน่นอนเวลาไปประกอบเนี่ยพอผ้าเบรกมันมาสีบริเวณนี้ก็ ปกติครับใช้งานได้ปกตินี่นะครับขอบแม็ก อ่า อาจจะมืดๆหน่อยนะครับทุกทีตำแหน่งที่เคยรีวิวนั่นหลอดไฟมันเสีย ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็เลยเปลี่ยนที่รีวิว มารีวิวในร้านนะครับมารีวิวในร้านมันก็ค่อนข้างจะมืดๆหน่อยขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเผื่อมันโดนแสงก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับสีน้ำเงินแก้ว เนี่ยครับสีน้ำเงินแก้วถ้าเผื่อ กลางวันก็จะประมาณนี้โดนแสงสว่างก็ประมาณนี้ล้อหน้าก็เหมือนกันครับมีเอฟเฟกต์ประกายสังเกตนะครับเป็นระยิบระยับ อ่านะครับผม หน้าแปลนต่างๆนะครับหน้าแปลนจานดิสเบ้าลูกปืนต่างๆนะครับเราแกะซีลออกปิดกันสีให้ตามแบบฉบับโรงงานนะครับ ขอบแม็กล้อหน้าก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางในการทำสีใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ บริเวณนี้เราก็ปิดกันสีตามแบบฉบับโรงงานเลยนะครับ ท่านใดสนใจทำสีก็ติดต่อแชทพูดคุยกับทางร้านได้นะครับร้านผมมีสามช่องทางนะครับมี Facebook มีเพจแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ Facebook เพจแล้วก็ช่อง YouTube พิมพ์ค้นหาภาษาไทยนะครับรังสิตทำสีล้อนะครับค้นหาภาษาไทยรังสิตทำสีล้อก็จะเจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับยังไงก็ฝากผลงานฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับสวัสดีครับ